สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทาง ThaiSportPlus ครับวันนี้เจอกับผมบีแหลมสิงห์นะครับซึ่งในเทปนี้สัปดาห์นี้เนี่ย หัวหน้างานครับแกบอกเลยครับพี่โอบอกว่าคุณจะต้องพูดถึงเรื่องราวของทำไมแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำไมถึงเกลียดเกลียดครับมัลคอมเกลเซอร์ เขามีปัญหากับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไม มากมายขนาดนี้นะครับจนกระทั่งแฟนบอลก็ถามว่ามา นะครับ20 ปีแล้วแห่งการเทคโอเวอร์ครับ เวลาปัจจุบันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทบจะไม่เหลือรอยการเป็นยอดทีมของเกาะอังกฤษเลยหากนับเฉพาะตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกตอนนี้อยู่ที่ 16 จาก 20 ทีม มีหลากหลายปัจจัยครับที่ทำให้ทีมเนี่ยตกต่ำมาหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยประกาศวางมือไปเมื่อปี 2013 สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเข้ามาทำงานแทน ดูเหมือนว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันตระกูลเกลเซอร์เองก็ขนเงินเอาออกไปแล้วก็สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับสโมสรแห่งนี้นะครับ เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ 20 ปีที่แล้วมีการเข้ามาเทคโอเวอร์แต่สุดท้ายความมาแตกว่าพวกเขาเนี่ย กู้เงิน นะครับ604 ล้านปอนด์เพื่อมาซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วพวกเขาเนี่ยทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเนี่ย ให้สโมสรเนี่ยเป็นหนี้ หลังจากนั้นผ่านมาหลายสิบปีหนี้สินก็เพิ่มขึ้นเป็น731 ล้านปอนด์731 ล้านปอนด์นะครับ แล้วมีการจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวไปถึง834 ล้านเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับหนี้บัตรเครดิตถ้าไม่จำเป็นอย่าไปติดมัน <laughs> แล้วก็ตอนนี้ที่เจ็บปวดกว่าก็คือเงินปันผลในตลาดหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยพวกเขาได้ไปกว่า 1,000 ล้านปอนด์นี่คือการสร้างโดยมัลคอมเกลเซอร์มัลคอมเนี่ยเป็นพ่อนะ เป็นพ่อซึ่งตอนนี้เนี่ย ไม่อยู่แล้วหลังจากที่เข้าเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อ 20 ปีก่อน คือสุดท้ายแล้วมันต้านไม่อยู่นะครับเกลเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นตำนานพานล่าหุ้นคนแรกของพรีเมียร์ลีกเอาไว้เป็นเคสกรณีศึกษาเลยนะครับเพราะว่าปฐมบทของมันเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2545 2545 ก็ปี 2002 นะครับ เป็นการเริ่มเข้ามาขยับ เข้ามาสู่วงการบอลอังกฤษแบบฮอตฮิตกันมากในช่วงเวลานั้นเพราะว่าคนเนี่ยอยากจะเข้ามาซื้อสโมสรต่างๆมากมายซึ่งตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีแล้วก็คือเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชนะครับของเชลซีทีนี้ ในยุคที่เข้ามาซื้อปีศาจแดงของเกลเซอร์เนี่ยซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่ติดอันดับที่244ของโลกในเวลานั้นนะครับ จากการจัดอันดับของ Forbes นะก็มีทรัพย์สินมูลค่าเกินกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หลายคนก็มองว่าโหเกลเซอร์มานี่นะมันจะต้องดีแน่แต่ว่า step การซื้อของเขาเขาค่อยๆซื้อหุ้นค่อยๆเก็บนะครับโดยเฉพาะไตรมาสหลังของปี 2003 เนี่ยเขาเก็บ การหุ้นไปถึง 3.17% ในเดือนกันยายน ก่อนที่จะไต่ระดับขึ้นไปเกือบๆจะ 15 นะฮะ ขึ้นมาอยู่ที่ 14.30 ของจำนวนหุ้นรวมเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนปี 2003 ถือว่าเร็วมากนะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดในเวลานั้นก็คือ คนที่ถือหุ้นมากที่สุดของแมนยูคือ Cubic Expression ซึ่งมี 2 มหาเศรษฐีชาวไอริชเนี่ยเป็นเจ้าของครับ นั่นก็คือ JP McManus แล้วก็จอห์นแมกเนีย แต่ตอนแรกเนี่ยพอเกลเซอร์เข้ามาดูเหมือนจะดีกันนะครับทำไปทำมาในช่วงเวลาปลายปีนั้นนะหลังจากนั้นไม่ถึง 2-3 สัปดาห์ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมีปฏิกิริยาต่อต้านแมกเนียกับแม็กมานัส เพราะคาดกันว่า จะมีโอกาสในการ รวบหุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดนะครับเขามองว่าเป็น 2 เศรษฐีเนี่ยคูบิกเอสเปชั่นเนี่ยนะครับมีโอกาสมากที่สุดของไอ้2แม็กเนี่ยก็คือแม็กเนียกับแม็กมานัส ที่ไหนได้ครับ ผิดคาดเต็มตีนเตี่ยเลย มันกลายเป็น มัลคอมเกลเซอร์ครับ ทีนี้พออีกไม่กี่เดือนต่อมานะครับในปีรุ่งขึ้นปี 2004 นะครับ เดือนเมษายน ปรากฏว่าคูบิกเอสเพชั่นเนี่ยเฉย ไม่ซื้อหุ้น แต่กลายเป็นมาคอมเกลเซอร์เนี่ยที่เดินหน้าทะลวงเด้งตีเด้งตีเลยนะครับ ซื้อเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเดือนมิถุนายนมีบันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการนะครับของ BBC ว่ามีการซื้อหุ้นอีกถึง 2.2 ล้าน4แสนเอาอย่างนี้ละกัน2ล้าน4แสนหุ้นทำให้ณเวลานั้นเนี่ยเกลเซอร์เนี่ยรวบหุ้นไปแล้วถึง 50 ล้านกว่า 50 ล้านกว่าหุ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 19.2% โอเค มันอาจจะยังน้อยไปในการที่เขาครอบครองกิจการนะครับ เนื่องจากกำหนดของกฎหมายของประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับของอังกฤษเนี่ย ถ้าจะเป็นเจ้าของได้เนี่ยคุณต้องถือหุ้น 30% ทีนี้ความพยายามของเกลเซอร์มันไม่หยุดไงแม้ว่าเขาจะโดนทาง2แม็กเนี่ยนะครับล้มโต๊ะการเจรจาในการขอซื้อหุ้น ทีนี้แกก็เปลี่ยนเป้าหมายในการซื้อในตลาดจนกระทั่งค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง แตะหลักแล้วก็คือ 28% ในเดือนตุลาคมปีเดียวกันปี 2004 นั่นนะครับเมื่อเหตุการณ์มาถึงขนาดนั้นเนี่ยบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มไม่ไว้วางใจแล้วนะครับแม้ว่าเกลเซอร์กำลังจะเข้ามาคุยในเรื่องของการซื้อแล้วก็ เอาเงินมาถือหุ้นแมนยูนะเป็นเงินของ JP Morgan ซึ่งเป็นผู้ให้บริการทางด้านการเงินการธนาคารการลงทุน ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกใบนี้ ประเด็นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แน่ใจว่าเกลเซอร์เนี่ย ต้องการจะครอบครองกิจการเนี่ยเป็นแบบไหน 1. คุณจะมาครองกิจการแบบเป็นมิตร หรือ 2. คุณจะครองกิจการแบบเป็นปรปักษ์ ทำให้ไม่มีการเจรจากับทางฝั่งเกลเซอร์นะครับ แต่ในท้ายที่สุดนะครับ คือช่วงเวลานั้นเนี่ยการถือหุ้น 28.11% เนี่ยเยอะแล้วมันปริ่มแล้วนะฮะ ทางเกลเซอร์เองก็ขัดขวางการตั้งของบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยนะครับแม้ว่าจะทำสำเร็จก็ตาม เกลเซอร์ทำสำเร็จในตอนนั้นขัดขวางอะไรได้แต่อย่างเพราะแกถือหุ้นเยอะ แต่ก็เสียพันธมิตรชั้นดีอย่าง JP Morgan แล้วก็ บันสวิกไปเนื่องจากว่ายกเลิกเป็นที่ปรึกษาด้านการประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่ามี Deutsche Bank เข้ามาเป็นการช่วยเหลือนะครับทีนี้กลุ่มของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายต่อหลายกลุ่มตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวลุกลามใหญ่โตบอกเฮ้ยไม่ไหวนะถ้ามันซื้อหุ้นขนาดนี้เนี่ยมันอันตรายมากรวมไปถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซึ่งเป็นผู้จัดการทีมในสมัยนั้นนะเวลานั้นเนี่ยก็ไม่พอใจเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วเกลเซอร์ครับสามารถครองหุ้นได้ถึง70%เฉียดเลยหลังจากที่บรรลุข้อตกลงในการซื้อหุ้นกับ แมกเนียแล้วก็แม็กมานัสนะครับจากคูบิกนั่นเอง2คนนี้เนี่ยถือหุ้นอยู่ 28.7% แล้วเท่านั้นไม่พอนะทางฝั่งของเกลเซอร์เนี่ยก็ไปซื้อหุ้นของแฮร์รี่ดอบสันซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นอันดับ 3 ของทีมอีก เพราะนั้นณเวลานั้นเนี่ยเกลเซอร์พุ่งพรวดเป็นนวดแป้งเลยนะผู้ชมขึ้นไปถึง 75% ทันที ประเด็นนี้ก็แน่นอนครับมีความไม่พอใจและขู่เอาชีวิตของเกลเซอร์แฟนฟุตบอลประท้วงแล้วก็บางส่วนแยกออกไปตั้งทีมใหม่เป็น FC United of Manchester เมื่อ 14 มิถุนายนปี 2005 นะครับสุดท้ายแล้ว มันไม่มีอะไรหยุดเขาได้ครับไม่มีอะไรหยุดเขาได้อีกไม่กี่วันต่อมาเองนะครับเกลเซอร์ก็ปฏิบัติการนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจากตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนได้สำเร็จ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาครองหุ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ สิ้นเดือนนั้นสิ้นเดือนมิถุนายน เขาถือหุ้นมาครองได้ถึง 98% ของแมนยู โหดมากแล้วก็ตั้งลูกชายของเขา3คนเลยโจเอลอัฟรามไบรอันเนี่ยเข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหารแล้วมันทำเป็นที่ไหนไอ้3คนนี้ บางคนเนี่ยพ่อเก่งแทบตายแต่ลูกไม่ได้เรื่องครับ มาถึงรุ่นลูกพังหมด ลูกไม่รู้ว่าทีมงานของพ่อเขาทำอะไรกันมาบ้างนะครับมาถึงด่าด่าด่าสั่งสั่งสั่งโดยที่ทำอะไรไม่เป็นเจ๊งมาเยอะนะครับแล้วทุกวันนี้พอมัลคอมเกลเซอร์เสียชีวิตกลายเป็น3คนที่ทำงานยิ่งอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งพังเพราะว่าไอการเดินเกมนานกว่า2ปีเพื่อครอบครอง นี่คือจุดที่น่าสนใจและก็น่าเกรงขามที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษ รวมไปถึง ฟุตบอลในระดับโลกเลยทีเดียวครับการเดินแผนนี้ของเกลเซอร์ไม่แปลกแฟนแมนยูถึงเกลียดเป็นอย่างยิ่งนะครับและสุดท้ายนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเป็นความจริงที่ตรงกันว่าเกลเซอร์เนี่ยเกลเซอร์ family สร้างหนี้ให้กับสโมสรไว้อย่างมากมายมีข่าวปูดออกมาตั้งแต่10ปีที่แล้วครับบอกว่ามีการนำเงินของทีมไปใช้เนี่ยเฉลี่ยวันละ 250,000 ปอนด์ หรือวันละ12ล้าน ขายหุ้นเศษๆไปก็ 3-4 พันล้านรวยเลยอะนะครับรวยรวยไม่รู้จะรวยยังไงยับเยินไปหมดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหนี้สูงขึ้นการถูกผ่องถ่ายทรัพย์สินการบริหารไร้ความสามารถอันแบบน่าตกใจ แล้วที่สำคัญครับ พวกเขาคือต้นเหตุ ที่เป็นทุกอย่างที่ผิดพลาดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาณาจักรโอลด์แทฟฟอร์ดเน่าสนิทตอนนี้โดยเฉพาะสนามแข่งขันหนูเหนอเต็มไปหมดปลดพนักงานยิ่งเอาเซอร์จิมแรดคลิฟมาหลายคนเริ่มต้านแล้วนะครับว่าตกลงเนี่ยคุณมากันทำไมเอาอย่างนี้ดีกว่ามึงไปทั้งคู่เลยได้ไหม ทั้งเกลเซอร์แล้วก็แรดคลิฟนี่นะตอนนี้มันวุ่นมากแล้วก็ถ้าลองคิดดูว่าการประท้วงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งในนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่พวกเขาจะเจอกับแอสตันวิลล่า เขาจะเดินขบวนกันนะครับก็แฟนฟุตบอลกลุ่ม 1958 ได้ประกาศออกมานี่เป็นลักษณะคล้ายๆกับการประท้วงเมื่อเกมแดงเดือดเมื่อ4ปีที่แล้วตอนนั้นนี่แฟนบอลบุกเข้าไปในสนามโอลด์แทฟฟอร์ด ช่วงโควิด แล้วก็เลยทำให้เตะไม่ได้นะครับวุ่นวายมาก เขาบอกกันว่านะครับนี่เป็นถ้อยแถลงของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในกลุ่ม 1958 บอกว่า 20 ปีผ่านไปไฟแห่งความโกรธแค้น ยังคงโหมกระหน่ำเดอะเรดอยู่ เราต้องการให้ตระกูลเกลเซอร์ออกจากสโมสร เราไม่เคยได้รับ การต้อนรับที่ดีเช่นเดียวกันเราก็ไม่ขอต้อนรับเขาที่ดีเช่นเดียวกัน เราจะไม่มีวันต้อนรับพวกเขานะครับแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไปทั้งในและนอกสนามบอกได้เลยถ้ายังเป็นอยู่แบบนี้ท่านลองคิดดูมีที่ไหนครับสโมสรบอกว่าไม่ยอมให้ทีมสตาฟเนี่ยไปลุ้นแชมป์กันในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วต้องให้ผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ชเนี่ยตอนนี้ ตำแหน่งผู้จัดการทีมไม่มีมีเฮดโค้ชก็คือโค้ชอย่าง รูเบน อโมริมต้องจ่ายตังค์ ให้คน31คนไปมันใช่เรื่องนะครับและการปลดเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยมันใช่เรื่องเหรอเพราะที่นี่เนี่ย มีได้เพราะคนชื่อเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนี่คือเรื่องราวว่าทำไม 20 ปีนี้แฟนฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงที่เกลียดขี้หน้า เกลเซอร์ขนาดนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ